สวัสดีครับ ตัวนี้ Stamford FS 250D ป้ายมันป้ายเหลี่ยมนะครับ ไม้หน้าเป็น top solid นะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่อยู่ในพวก Google อ่ะมันจะเป็นป้ายวงกลม อันนั้นน่าจะเป็น top spruce แต่อันนี้ top solid นะครับ รุ่นนี้ top solid น่าจะเป็นรุ่นหลังที่เขาผลิตเป็นไม้หน้า top solid สภาพสวยนะครับ ตัวนี้โครงสร้างดีมาก ต้องบอกว่าดีมากๆ อีก10 ปี ขึ้นอ่ะผมมั่นใจเลย ว่ามันยังไงมันก็ยังดีอยู่ saddle เหลือเยอะมาก แล้วก็ touching ต่ำด้วยนะครับ คือ touching ต่ำโดยไม่ต้อง คือยังไม่ต้องเหลา saddle อ่ะมันต่ำแล้วอ่ะ โครงสร้างต้องบอกว่าเกิน100อ่ะ และคอเล็กเล่นง่ายด้วยนะครับ fret อะไร ยังเต็มอยู่นะครับ fret ไม่สึกนะครับ คอด้านหลัง คือสภาพพร้อมเล่นอ่ะ พร้อมเล่นพร้อมเล่นเลยครับ สวยมาก ลองฟังเสียงดูนะครับ เล่นไม่เก่งนะครับ รีวิวบ้านๆนะครับ ถ้าจำไม่ผิดรุ่นนี้จะทำเลียนแบบมาร์ตินนะ ใช่ไหมน่าจะทำเลียนแบบมาร์ติน ก็คร่าวๆนะครับ พ่อค้าเล่นไม่เก่งนะครับ ขอโทษด้วยครับ น่าใช้ครับ คอเล็กเล่นง่าย touching ต่ำ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนสายนะ ถ้าเปลี่ยนสายเสียงจะใสและกังวานมากกว่านี้แน่นอน ขอบคุณครับ